แล้วลูกอยู่ไหนอะ
โตเกียว ถ้าโตเกียวอยู่ ลูกอยู่ไหนนี่น่ะ
แล้วนะ ทองที่ติดอยู่โยมใส่กระเป๋าก่อนเลยนะโยมเด้อนะ เดี๋ยวของโยมที่ตกหายนะ ตกหายมาหลายรายเลยโยมนะ หนีบนำสเตปเปิล หนีบกับแบงค์ หนีบแบงค์แบ่งไป เสริมผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ ทำบุญกับพระอินทร์ เพราะว่าพระอินทร์นั้นนำแก้วจุฬามณี เขี้ยวแก้วจุฬามณี รับหลวงพ่อโสธรประจำวันเกิดโยม 20 บาท 20 บาท ทำบุญวันนี้พรุ่งนี้รวยโยม วันแรกของปีนะ ทำบุญ ทำบุญโยม สีเขียวหมดนั่น เปลี่ยนโยมไปเอาหลวงพ่อโสธรโยมสีเขียว เอาหลวงพ่อสีทองสี โยมก็นำเอ๊ะ มาติดที่ต้นผ้าป่าลอยฟ้ารับหลวงพ่อโสธร สีประจำวันเกิดนะโยมนะ กับอื่นไม่มีหรอกนะโยม มีแต่หม่องนี่แหละโยม สีประจำวันเกิด 20 บาท 20 บาท 20 บาท โอ้ โยมก็มามากมายหลายหลาก ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนะ โยมก็ยังทยอยมา หมอลำก็ยังไม่ทำการแสดงนะโยมนะ
ไม่เห็น
ทำบุญใจเย็นๆบริเวณหน้าโบสถ์ก็ยังแน่นอยู่เลย
มืด มืด
โยมก็ทำกันตรงนี้ก่อน อันนี้ก็ โอ้ เจริญพรคุณครู ญาติโยมบ้านเราก็มากันหลายคนหลายท่านนะ โดยเฉพาะที่มาดูหมอลำเนาะ ที่ โอ้ยสมว่าที่ดูหมอลำก็ แน่นหมดเลยหรอก แน่นหมดแล้วนะบุญกุศลตรงนี้โยมจะไปแขวนระฆังไปลอยประทีปโคมไฟ หรือว่าจะ เจิมหน้าลงหน้าทองก็ซ้ายมือมาเลยโยมบูชาธูปเทียนทองแล้วโยมก็ซ้ายมือมาโยมไหนเข้ามายังไม่มีธูปเทียนทองก็ซ้ายมือเหมือนกันโยมนะคนที่เข้ามาก็ซ้ายคนที่ออกก็ซ้ายเหมือนกันนะมันจะได้ไม่ชนกันโยมนะ ถ้าเราไปทางเดียวกันชนกันนั่นเอง แบ่งกันโยมนะแบ่งกัน เสียงว่าหมอลำกับสถานที่ก็เต็มหมดแล้ว นะ แรกเลยนะโยมนะไปบอกคณะกรรมการทางด้านหน้านู้นว่าสีอะไรโยม โยมเกิดวันไหนสี เหลืองวันจันทร์สีแดงวันอาทิตย์สีชมพูวันอังคารสีเขียวก็เป็นวันพุธสีม่วงเป็นวันเสาร์วันพฤหัสบดีก็สีส้มนะโยม แล้วโยมเกิดวันไหนก็เอาตามวันนะและก็วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะปีใหม่ของสากล เราเรียกว่าปีใหม่ของสากลเพราะว่าคนไทยเรานี่มันมีปีใหม่เยอะนะโยมนะ ปีใหม่เยอะคริสต์มาสก็เป็นปีใหม่ของศาสนาคริสต์เราก็เฉลิมฉลองกับเขาคือกันวันอะไรล่ะวันขึ้นปีใหม่1 มกราคมก็ปีใหม่ วันตรุษจีนก็ปีใหม่ของชาวจีน วันสงกรานต์ก็ปีใหม่ไทย นี่หลายหลายโยมเลยฉะนั้นคนไทยของเรามีวันฉลองเยอะนะโยมนะ มีวันฉลองเยอะ โยมแวะเข้ามาตรงนี้โยมรับนะ หลวงพ่อโสธรประจำวันเกิดเรืองแสงโปร่งแสงอัดทองกับแจกโยม20 บาทโยมตอนนี้โยมก็มาจอดรองเท้าเต็มเลย โยมมาจอดรองเท้าเต็มหน้าร้านสงสัยที่ได้เก็บใส่ถุงเลยทาง ไม่ใช่ดอกเดี๋ยวคนเขามาทำบุญก็จิเป๊ะ ก็ซุยรองเท้า หายไปอีกนะโยมนะ โยมเอามาข้างหลังนี่เลยก็ได้โยมรองเท้ามาข้างหลังนี่เลย มาข้างหลังม่านตรงนี้ก็ได้โยมนี่ มาข้างหลังนี่หลังฉากหลังม่านนี่เลยโยมที่ว่างๆนั่นแหละโยมนี่เอาวางตรงไหนก็วางได้เลยโยมเนี่ย นี่โยมมาติดอยู่แล้วเสริมแบ่งแต่งใบทำบุญกับพระอินทร์เหลือกินเหลือใช้ทำบุญกับนางฟ้า ก้าวหน้าไปไกลๆมาโยม20 บาท20 บาทนำแม็กนำสเต็ปเปิลติดต่อแต่งเติมเสริมต้นผ้าป่าลอยฟ้า นะเพราะว่า โยมท่านก็จะได้ รับหลวงพ่อโสธรโปร่งแสงนะโยม รับหลวงพ่อโสธรโปร่งแสงรองเท้าเราก็ไปถอดนุ่นก็ได้โยมนู่นด้านหน้าโบสถ์ด้านข้างโบสถ์มีที่จอดที่มาตรงนี้มาทำบุญก่อนนะ เดี๋ยวสีเขียวมันจะมัดก่อนนะสีเขียวเดี๋ยวพักรับโชคนะโยมนะพรุ่งนี้รับโชคแน่นอนนะโยมนะขึ้นอยู่กับว่าที่เป็นโชคคอควายหรือโชคกอไก่ <laughs> นะนี่บอกคณะกรรมการเห็นไหม ให้คณะกรรมการแม็กให้ก็ได้แม็กเองดีกว่าโยม นะคณะกรรมการจะได้ยื่นคูปองให้นะ เพราะว่าคณะกรรมการก็โอ้ยมือเป็นระวิงเนี่ยมาข้างหน้าก็มีมาข้างหลังก็มีนะทั้งซ้ายทั้งขวาตั้งแต่เช้ามานี่เป็นเรือนแสนแล้ววะนี่คนนี่จักพากันมาแต่ไหนกันละวายเนาะ นะนี่โยมก็มาเสริมแป้งแต่งไป ทางด้านเหนือด้านใต้โยมด้านซ้ายด้านขวาทำบุญได้หมดนะโยมเนอะ จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีลอยประทีปโยมนี่20 บาทรับหลวงพ่อโสธรโปร่งแสงสีประจำวันเกิดนะโยมนะ โยมก็พูดกันดังๆนิดนึงนะโยมนะ คณะกรรมการหลายวันแล้วล่ะฟังแต่เสียง เขาหูสะเขาหูขวาอยู่นี่ไทยโนนไทย โนนไทยโนนทองมาแต่สีคิวมาแต่ผีไม้ตะบอง ใส่โยงใส่งามมาหมดโยมนะไม่ได้สอบไม่ได้ถามดอกลูกเด็กเด็กแดง อุ้มก็มีเข็นรถมาก็มีโยม ตรงต้นซากุระนี่นะโยมเด้อ ตรงต้นซากุระนี่โยมจำมาไว้นะ มาโยมเนี่ยมาทำบุญต่อแป้งแต่งใจต่อผ้าป่าลอยฟ้านี่แหละนะรองเท้าใครอยู่ตรงนี้ก็มาทำมาเสริมมาเติมมาแต่งนะคนจะงามเขาก็ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คนปากแหว่งเขาแต่งจนงามนะโยมนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยนะแต่งยังไงก็เอาซะให้งามไปเลยก็โอ้ยทั้งไหนทั้งเน้นนะโยมนะ
หมายเลข9 ครับ
ผมว่า
หมายเลข3หมายเลข9
เต็มหมดเลยโยมนะ ที่หมอลำการแสดงก็เต็มหมดแล้ว
ขอบคุณคุณอาครับ
ไปบอกรองเท้ามาไว้ตรงนี้
คุณอาของรางวัลมาทำบุญ4 รอบแล้วนะครับขอบคุณคุณอามากนะครับ
จำไว้ด้วย นะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน 100 บาท 2 ลูกโยม100
ผม มี
บาท 2 ลูกเนาะ วางไว้เลยจ้ะคุณโยม ปัจจัยหยอดหลวงปู่ก่อนนะโยมเนาะ20 บาทสามารถรับวัตถุมงคลได้จากคุณโยม เอาวัตถุมงคลเนาะเติมน้ำมัน น้ำมันตะเกียงด้วยนะคุณโยม ได้จ้ะได้จ้ะแล้วก็มารับวัตถุมงคลตรงนี้หลวงพ่อทุกนิมิตตรงนี้ได้นะคุณโยมเนาะ สามารถรับได้จ้ะ
สีประจำวันเกิดโยม
เอามาปิดทองในวันนี้ถือว่าโชคดีของคุณญาติคุณโยมที่มา ในวันนี้วันที่ 1 มกราคมวันขึ้นปีใหม่เนาะ ญาติโยมสามารถ รับได้เนาะโยม ลูกนิมิตได้หนึ่งลูก50 บาทคุณโยม50 บาทเท่านั้น วันนี้วันโปรโมชั่นพิเศษให้ญาติโยมไปเลยเนาะ หลังจากวันนี้จะไม่มีแล้วคุณโยม นี่หมดแล้วหมดเลยนะ สามารถ หยอดปัจจัยได้นะคุณโยมเนาะ50 บาทรับไปเลยหนึ่งลูกคุณโยม แผ่นทองหยิบฟรีจ้าแผ่นทอง แผ่นทองหยิบฟรีนะ เติมน้ำมันตะเกียงชีวิตวันนี้เติมน้ำมันแล้วกี่บาทจ้าคุณโยม20 บาทสามารถรับวัตถุมงคลได้จ้าคุณโยม เอาไปแจกลูกแจกหลานเนาะแจก คนข้างบ้านสามารถแจกได้วัตถุมงคลนี่50 บาทคนไหนบ้าง50 บาทเนาะ วัตถุมงคล ทางวัดเราใจดีโยมวันนี้โปรโมชั่นพิเศษเติมน้ำมันตะเกียงวันนี้50 บาท50 บาทสามารถรับลูกนิมิตได้หนึ่งลูกวันนี้ วันนี้วันเดียวนะคุณโยมหลังจากวันนี้ไปแล้วก็จะเข้า ราคาปกตินะโยมเนาะ99 บาทวันนี้สามารถบูชาได้50 บาทโยม หมดแล้วหมดเลยนะวันนี้วันเดียวนะคุณโยม50 บาทนะคุณโยม50 บาทรับไปเลยจ้าหนึ่งลูก50 บาท100 บาท2 ลูกบาท100 บาท2 ลูก 2 ลูกบาท4 ลูก สามารถบูชาได้โยม วันนี้ เรา
ครับเป็นไงหิวขนมนี่ไงนะคุณครู มาแล้ว ฮะ เอาได้เอาดิเอาจะมีอย่างอย่าง ครับเป็นจิตศรัทธานะครับมีจิตศรัทธาแล้วก็ปัจจัยใส่ลงในตู้นะครับ แล้วก็หยิบเอาสังฆทานมาหนึ่งชุดนะครับใส่น้ำมันหนึ่งชุด แล้วก็มาเข้าที่เลยนะครับมานั่งตรงหน้าพระคุณเจ้าแล้วผมจะนำกล่าวคำ ถวาย เป็นตัวบาลีและ ภาษาไทยนะครับ ว่าเป็นภาษาบาลีบางท่านอาจจะไม่รู้ ท่านให้ผมบาลีถวาย กล่าวเป็นคำบาลีพร้อมทั้งภาษาไทยนะครับนะครับ ขอให้ท่านที่นั่งเลย
ต่อไปฉันก็จะให้น้องพิกาโยมฉันจึงไม่ขานะโยมนะไม่เขียนนะ อนุโมทนาโอ้นี่โยมอนุโมทนาสาธุโยมก่อนจะอำลาพาจากช่วงนี้นะโยมเด้อนั่นแหละ แล้วฉันที่ไปดูไอ้ปฐมบันเทิงศิลป์ออกแขกจังหน่อยก่อน ต่อไปก็จะให้หลวงพี่กาเป็นผู้ประชาสัมพันธ์แทนนะโยมเนาะช่วงนี้ก็ขอเจริญพรเอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า
มาโยมมารดน้ำมนต์นะโยมเนาะ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะเพียงเพียงโยมมา โยมมาได้นะโยมมาเอาเลยโยมหยิบเลยโยมมา นะวัตถุมงคลนะโยมมา ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายโอ้โยมเยอะตั้งแต่เช้าๆนะโยมเนาะ เยอะตั้งแต่เช้าๆนะโยม
หยอดแล้วก็เดินนะโยมนะ หยอดแล้วก็เดินนะ ระวังทางสีชมพูโยมนะ เดินนะโยมนะไหลไปนะโยมนะ มันตกสีฟ้าโยมนะเดินไหลไปนะโยมเดินไหลไปนะ โต๊ะสีเขียวโยมนะหยอดไปทำบุญไปนะโยมนะ มาเลยลูก เอาไฟฟ้าสีชมพูลูกอ่ะ วัน
บรรดาพระบาลอยฟ้าให้ญาติโยมกับหลวงพ่อก็จะเดี๋ยวก่อน เอาไปเป็นที่ระลึกโยมเด็ก นี่ปิดทองแจ้งนี่มาเนี่ยแล้วก็มาลอยฟ้าปิดทองหมดแล้วเนาะ แม่คนยังต่างตัวคนวันเด็ก มาดูหมอลำ
เฉพาะวันนี้วันเดียวคุณโยม เฉพาะวันนี้วันเดียว นี่เติมน้ำมันตะเกียงชีวิตเนาะ น้ำมันตะเกียง น้ำมันชีวิต แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาล 50 บาท สามารถรับลูกนิมิตได้หนึ่งลูกคุณโยม เอาปัจจัยไปหยอดในตู้เนาะ
เดินทางมามากมายก่ายกองวันนี้เนาะ มากมาย
วันนี้เป็นวันโชคดีของญาติโยมที่ได้มาปิดทองในวันนี้
กรรมการวัดสระจันทร์เลย ให้ไปตั้งหน้าวัดตามเอกพระโยม บูชาพระประจำวันเกิด อย่างดี อย่างดีเลยญาติโยม เรียกว่ามาทำบุญวัดสระจันทร์ ยังไง
บัตรรับรางวัลได้เลยนะครับ สำหรับเอาเราโชค บัตรละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ รางวัล